ชุดของเล่นเตาปิ้งย่าง300กว่าบาทจะได้อะไรบ้างมาดูกัน อันดับแรกเลยเขาก็จะมีเตาปิ้งย่างมาให้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบย่าง ฝั่งนี้ก็จะเอาไว้ต้มไว้ทอดได้ที่สำคัญเขามีเพลงมาให้ด้วยนะ กดปุ่มเปิด เสียงเอฟเฟกต์ย่าง ปิด เสียงเอฟเฟกต์ต้ม ปิด มีเพลงมาด้วย ต้มให้เปิ้ล ต่อไปก็จะเป็นหม้อต้มแล้วก็หม้อทอด เขามีฟังก์ชันหมุนมาให้ด้วยนะ ว้าว ต่อไปเขาก็จะมีชุดอุปกรณ์ในการทำอาหารมาให้ ไม่ว่าจะเป็นตะหลิว ไม่ว่าจะเป็นคีมคีบ มีชามแล้วก็มีจาน มีตะเกียบงำงำงำเอาไว้กิน ต่อไปเขาก็จะมีเขียงมีมีดมาให้ นี่ เราก็มาหั่นข้าวโพดกันเลย แล้วก็จะหั่นแบบนี้นะ ชุบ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 นี่ข้าวโพดกระเด็นไปแล้ว และก็มีเครื่องปรุงมาให้ด้วย และวัตถุดิบอีกมากมายเลย ไก่ย่าง มีปลาพอครบเซตแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้า